กาแฟ อิ่มไปถึงบ่ายเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้จนจบ และชมผู้สนับสนุน อร่อยเลยค่ะ กาแฟ เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้อง อร่อยค่ะ น้ำเต้าหู้หอมมากเลยค่ะ น้ำเต้าหู้ บางเจ้าเขาทำจะใส่น้ำเยอะ จะไม่ค่อยได้กลิ่นหอมของ <laughs> แล้วก็ ต้องโก ถั่ว แต่เจ้านี้บอกเลยว่า หอมมาก หอมหอม แล้วก็ ปลาท่องโก มันให้ ขอบคุณค่ะ ปลาท่องโก4ตัว แล้วก็ น้ำเต้าหู้ บางเจ้าเขาทำจะใส่น้ำเยอะ จะไม่ค่อยได้กลิ่นหอมของ น้ำเต้าหู้ บางเจ้าเขาทำจะใส่น้ำเยอะ จะไม่ค่อยได้กลิ่นหอมของ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้อง เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน ปลาท่องโก4ตัว แล้วก็ ไข่ขาว ค่อนข้างสุกนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเยอะๆหอมๆ แล้วก็ ปลาท่องโก เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน
ปาท่องโก๋4ตัว แล้วก็ ปาท่องโก๋4ตัว แล้วก็
เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน แค่นี้สำหรับมื้อเช้าก็ ไข่ขาว ค่อนข้างสุกนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเยอะๆน้ำเต้าหู้ บางเจ้าเขาทำจะใส่น้ำเยอะจะไม่ค่อยได้กลิ่นหอมของ น้ำเต้าหู้ บางเจ้าเขาทำจะใส่น้ำเยอะจะไม่ค่อยได้กลิ่นหอมของ ให้ ขอบคุณค่ะ เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน อร่อยเลยค่ะ แค่นี้สำหรับมื้อเช้าก็
ปาท่องโก๋4ตัว แล้วก็
ถั่ว แต่เจ้านี้บอกเลยว่า หอมมาก แค่นี้สำหรับมื้อเช้าก็ อร่อยค่ะ ให้ ขอบคุณค่ะ กาแฟไข่ลวก นี่เลยค่ะ ป
าท่องโก๋4ตัว แล้วก็
แค่นี้สำหรับมื้อเช้าก็ เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน ครับแบบนี้อร่อย แช่ลงไปให้มันดูดน้ำ แล้วก็ ต้องโก หอมๆ แล้วก็ ปลาท่องโก หอมๆ แล้วก็ ปลาท่องโก เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน กาแฟไข่ลวก นี่เลยค่ะ ชื่นใจ น้ำเต้าหู้ร้อนๆเห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน มันให้ ขอบคุณค่ะ อร่อยเลยค่ะมันให้ ขอบคุณค่ะ ไข่ขาว ค่อนข้างสุกนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเยอะๆ เป็นกะละมัง <laughs> น้ำเต้าหู้หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้อง อร่อยเลยค่ะ เห็นนะคะไข่ เยิ้มๆค่อนข้างสุกค่ะ สุกเป็นยางเหนียวๆน่ากิน แล้วก็ ต้องโก แล้วก็ ต้องโก ไข่ขาว ค่อนข้างสุกนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเยอะๆ เป็นไข่ลวกที่ไข่ขาวสุก นิ่มๆแล้วไข่แดง สุกเหนียวๆกินอร่อยค่ะ ครับแบบนี้อร่อย แช่ลงไปให้มันดูดน้ำ ไข่ขาว ค่อนข้างสุกนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเยอะๆ <laughs> แล้วก็ ต้องโก น้ำเต้าหู้ บางเจ้าเขาทำจะใส่น้ำเยอะ จะไม่ค่อยได้กลิ่นหอมของ อร่อยเลยค่ะ ถั่ว แต่เจ้านี้บอกเลยว่า หอมมาก มันให้